เดินเที่ยวกันมาทั้งวันคุณผู้ชมคงจะเพลียกันแล้วใช่ไหมคะปิดท้ายตุ๊กตาอยู่ที่นี่เลยค่ะ Royal Paracliffe Beach Resort and Spa จังหวัดระยองนะคะเป็นโรงแรมในเครือเดียวกับโกฟพัทยาเลยค่ะแต่ไม่ต้องกังวลนะคะใช้เวลาเดินทางเพียง30นาทีเท่านั้นเดี๋ยวตามตุ๊กตาไปชมบรรยากาศรอบๆกันเลยค่ะ
That comes from high above. We heard the deafening sound of hate and love. I heard that trouble comes from deep within. We only heard the sound of everything. I saw the bright light of the sun. We saw the many different shapes as one. I saw the white snow turn to dust. We saw a different earth of love and trust. I heard that music came from outer space. We had it cast upon the human race. I heard the future from afar. We heard the past from a distant star. I saw the patterns in the sky. We saw our only chance pass on by. I saw the people change the code. We saw a distant space of love and hope. I felt a feeling from way out there. We felt vibration, the bass and snare. I felt the tender touch of sound.
คุณผู้ชมคะ นอกจากความสวยงามของห้องพัก และบรรยากาศร่มรื่นของชายหาดทะเล ที่สร้างจุดสนใจให้กับที่นี่อย่างลงตัวแล้ว ยังมีอาหารรสเด็ดจากสุดยอดเชฟ ที่ตอนนี้นั่งอยู่ข้างๆตุ๊กตาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะอยากให้เชฟช่วยแนะนำตัวนะคะ แล้วก็แนะนำอาหารที่อยู่ตรงหน้านี้ด้วยอะค่ะชมนะคะ
ครับผมก็ ชื่อสมศักดิ์นะครับหรือเชฟออสนะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำ เมนูนะครับอาหารเด็ดของโรงแรมนะครับ ก็อย่างแรกก็จานแรกก็จะเป็นปลากระพงนะครับปลากระพงทอดราดสมุนไพร ปลากระพงเราก็คัดสรรจากสดๆมาเลยนะครับปลาสดๆมาแล้วก็เอามาทอดนะฮะ ส่วนประกอบของสมุนไพรเราก็จะมีหอมแดงขิง ตะไคร้ครับขิงตะไคร้ แล้วก็ ถั่วนะครับแล้วก็มีน้ำพริกเผาแล้วก็มี น้ำปลามะนาวนะครับแล้วเราก็เอามายำนะครับแล้วก็เอามาราด แล้วก็ราดบนตัวปลากระพงนะครับ ส่วนจานที่สองนะครับจานที่สองก็เป็นกุ้งแม่น้ำนะครับเราคัดสรรกุ้งแม่น้ำสดๆนะครับ เอามาแล้วก็ทอดนะครับ แล้วก็ราดด้วยซอสมะขามซอสมะขามเราก็จะประกอบด้วยนะครับเป็นน้ำตาลปี๊บนะครับ แล้วก็ มะขามเปียกแล้วเราก็จะมาเคี่ยวให้มันเหนียวแล้วก็ราดลงไปบนตัวกุ้ง แล้วก็โรยด้วยหอมแดงทอดแล้วก็พริกขี้หนูทอดนะครับ
ค่ะต้องขอบคุณเชฟสมศักดิ์มากเลยนะคะ ที่วันนี้ให้ตุ๊กตาและรายการกินเพลินเดินเที่ยวได้มาชิมอาหารนะคะค่ะ คุณผู้ชมคะตุ๊กตาต้องขออนุญาตที่จะชิมอาหารรสเด็ดนี้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวตามตุ๊กตาไปชมบรรยากาศรอบๆกันต่อนะคะ
I felt a feeling from way out there.
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชม กินเพลินเดินเที่ยววันนี้ถูกใจคุณผู้ชมใช่ไหมคะ ส่วนคุณผู้ชมท่านใดต้องการชมตัวอย่างรายการและติชมรายการได้ทาง facebook.com/kinplearndearntiaw สัปดาห์หน้า อย่าลืมติดตามชมนะคะว่าตุ๊กตาและรายการกินเพลินเดินเที่ยวจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวที่ไหน เพราะว่าที่นี่ประเทศไทยยังมีที่เที่ยวที่น่าสนใจรอให้คุณไปสัมผัสดูพระเจ้าอวยพรนะคะ
And when you rise in the morning sun, I feel you touch my hand in the
สวัสดีค่ะพบกับตุ๊ก และรายการกินเพลินเดินเที่ยว รายการที่พาคุณผู้ชมเที่ยวทั่วทุกภาคของไทย หาที่พักบรรยากาศดีๆ ของกินแสนอร่อย และที่ขาดไม่ได้เลยนะคะแหล่งชอบของฝากค่ะ วันนี้ตุ๊กตาพาคุณผู้ชมมาเที่ยวที่จังหวัดเพชรบุรีค่ะ สถานที่ท่องเที่ยวขึ้นชื่อที่นักท่องเที่ยวไม่ควรพลาดก็ที่นี่เลย อุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน เดี๋ยวเราเดินชมบรรยากาศรอบๆกัน และมีสิ่งที่น่าสนใจอะไรบ้าง รอติดตามนะคะ
You come to me on a summer breeze, keep you warm in your love, then you softly leave. And it's me you need to show. How deep is your love? Is your love? How deep is your love? I really need to learn.
เอาละค่ะ ตอนนี้ตุ๊กตามาอยู่ที่ฉัตรเพชรรีสอร์ทค่ะ บรรยากาศดีทีเดียวค่ะ แต่ที่พิเศษของที่นี่นะคะ ก็ต้องยกให้เจ้านี้เลยค่ะ ATV ที่ตานั่งอยู่นี่เลย ว่าแล้วเราไปลองขับ แล้วก็ชมกิจกรรมรอบๆของที่นี่กันเลยนะคะ
This NYC vibe, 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 vibe. Come on. Norah Jones. Break it down.
I can't remember what I planned tomorrow. I can't remember when it's time to go. But when I look in the mirror, tracing lines with a pencil, I remember what came before.
คุณผู้ชมคะสนุกกันเต็มที่แล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวตามตุ๊กตามาชมห้องพักกันดีกว่าค่ะ
Until I saw the light dim in your eyes in the dead of night. I found out sometimes there's love
Yeah.
won't survive.
Check it.
New York City, such a beautiful disease.
Yeah. New York. Come on, come on, come on.
New York City, such a beautiful,
Say what?
such a beautiful disease.